พอแล้วสู ฮอดอู้กันแล้ว
อาซูกินน้ำ
อืมพวกเขานี่ถือว่าโชคดีเด้เนี่ยมาพ้ออูอยู่กลางป่าจังเสีย
เออ แต่คือบ่เห็นมีผาอยู่วะ บ่แม่นอู่ห่างบ่
โอ้ยนางหัวนี่ปากเสียอีกล่ะเตะปากก็ซัว
เราก็มาถึงต้องพักแล้วเนี่ย ไม่เห็นมีใครเลย หรือว่า
เกิดมาจนอายุป่านนี้คิดคอยทวนที่เฮาเป็นดี
จะเป็นอู่ร้างจริงๆ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
แปลกใจ ตั้งแต่เกิดมาเฮายังบ่เคยตายแต่เป็นจะได้หน้าเหมือนผี
ทุกคน มีไผได้ยินเสียงเพลงบ่
เสียงเพลงป่ามึงติ
ไปเหี้ยวแต่ว่า
อันนี้เพิ่นเอิ้นเสียงซ่องคนเหนือ
พ่อแม่เฮา
เออเออเออกูก็ได้ยิน
หัวแรงเลยบ่ตั้งใจแต่น่าจะมีส่วนเกี่ยว
มันดังมาจากข้างในแหมแสดงว่าต้องมีคนอยู่ข้างในด้วยเนี่ย
คือจะหากิน
มามามากูสิพาเขาไปเบิ่ง
เป็นศิลปินเดี่ยวคณะอย่างผีป่าเหี้ยวเลยบ่ได้เป็น
ไปไปไป
มามามาน้ำกูมา
สาวแตกเลยวะ
น้ำมาเดี๋ยวนี้
ไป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 
มีคนอยู่บ่จ้า มีไผอยู่บ่จ้า
มี มาทำไม พี่เป็นผีไม่ใช่คน คนไม่ใช่ผี คน มันจะกลัวทำไมหรอก มาทำอะไร
เออ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวน้องไม่ต้องกลัว ได้ ไปตกใจกันยัง มืออันนี้มาจากไหนเนี่ย โอ้โหมาจาก
พี่พี
พี่
พี่พี่เป็นช่างแม่นบ่จ้า
แม่นแล้ว ถูกต้อง พี่เป็นช่างและก็เป็นคนตัว
แท้แท้บ่
แม่น
อีหลีบ่
แม่นแท้ แม่นแท้ๆบ่ได้จู้ ถ้าบ่เชี่ยเลี้ยพอ ไป จับคอ เอาจับ
เดี๋ยวลองมา
ไปจับคอ
เฮ้ยคนคนแท้ๆบ่เฮ้ย
โอ้ย
ลงไป
อันนี้ชื่อ ชื่อว่าพี่นะ
อ๋อ ณเดชน์บอกครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ ณเดชน์ถูกแล้ว
อ๋อ
อันนี้พี่ณเดชน์
ณเดชน์ณเดชน์ช่างเดชน์
ไอ้พี่ได้จืดพี่มา
มาริโอบ่ครับ
มามาเสียมาเป็นพี่มามาเร็วเร็ว ถูกแล้วพี่ชื่อมาริโอ เรียกสั้นๆดีกว่า
เรียกช่างโอ
ช่างเดช
เออ
โอเดช
โอเดช
มีอะไรทารุทูระ
ทูระอะไร
คือว่าพวกผมนั่นรถห้างครับ
โอ้มันห้าง หาเมียให้
หาแฟนให้มันเลย
โอ้ยมาแม่จากสารคือว่าคือรถมันเสียนะครับ
โอ้ถ้าเสียนะ
เออ
เอาไปเลย
โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลน่านเนี่ย
มันมาแม่นรถป่วยคือว่ารถมันเสียผมจะเอามาให้สั่งซ้อมให้
จะเอามาช่างซ่อม
ครับ
เอาอย่างนี้พี่เป็นช่าง เดี๋ยวพี่จัดการให้ พี่จะซ่อมให้
พี่เป็นช่างนี่ดังที่สุดในจังหวัดน่านสองคน
โอ้ย ขอบขอบคุณหลายๆครับโอ้ยพวกไอ้นี่ ใจดีขึ้นหนังหนาเจ้าของอีหลีเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ มัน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 ด่าหรือว่ามันชมเขาไอ้แก้ว
ที่ว่ามันด่าเขานะ
กะ
กินตั้มบอก
เอา บักแย่นี่หายเงียบไปเลยเนาะ มาแมนถือสั่งสองคนนั่นฟักใส่ไปที่แตกหรอบ่
เจ้าโง่ไปทั่วเนาะไอ้สองคนนั่นน่ะเป็นคนบ่แม่นปอบ
เออละบ้านมึงอีกไกลบ่วะซัวสิฮอด
บ่ไกลแล้วล่ะเดี๋ยวรถแล้วแล้วว่าสิพาไปเที่ยวบ่อเกลือสักก้าวเพราะว่าเป็นทางผ่านพอดี
เออว่าที่ถามอยู่อันบ่อเกลือนี่เขาเฮ็ดเกลือขายติ
แมนแต่ว่าเป็นเกลือภูเขาเด้บ่แมนเกลือสินเท่า
โอ้ยเด็ก
ปีนี้กับเล่นอย่างบ่ฮู้เรื่อง โอ้ยเป็นจะแตก
โอ้ยปีเดชหยอกเล่นบ่ได้
มีมาริโอก็หยอกเล่นบ่ได้ลูก
แต่คนที่ออกความคิดคือคนปุ้น
คนปุ้น
คิดแกล้งคนเรายังไม่ยืนหัวขวนอยู่เนาะ
ล้อเล่นขำๆก่อนเดินทางรถน่ะซ่อมเสร็จแล้ว
เอ้ารถแรกเหรอจ๊ะไอ้ขสันเท่าออกเดินทางเถอะเร็วๆ
อ่าโชคดีโชคดีโชคดีนะน้องโชคดีนะโชคดีโชคดีโชคดี
โอกาสหน้าฟ้าใหม่
มากันนะโชคดี
ถ้ามาเอานั่นมาต้องหัวเป็นกัน
ไงไปเร็ว
หันก็
หันก็
เขานี่เป็นช่าง
ช่างล่ามนี่ฝีมือดีที่สุด
แป๊บเดียว
อ่าฮะ
เป็นฟอด
แต่ได้ตังค์หรือยังครับ
อะไรขี่แล้ว
จับได้เนี่ย
ผมหาก็ไม่ได้หรอก
ฮะ
เร็ว
จูบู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 ฮักเจ้าจูบูฮักเจ้าหลายจูบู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 ฮักเจ้าจูบูฮักเจ้าหลายจูบู
มาแล้วล่ะสูบ่อเกลือ
เอ้า ใช่ล่ะบ่อเกียร์ ก็เห็นไม่เกียร์เลย
มานำไปมา นี่
จะว่าเป็นฝรั่งแต่มือใด แท็กว่าฉันรักเธอมีให้เจอทั่วไปบ่อยากซ้ำไผ
นี่ อันนี้คือบ่อเกลือโบราณ
ที่
แมน
โอ้
เขาก็สิตักเอาน้ำมองนี่ล่ะไปต้มแล้วก็สกัดเป็นเกลือ
เลิกเติบ
ใส่ใส่ใส่เบิ่งดู
หัวกูสิตก
โอ้
เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหมองต้ม
ข้าว
เจ้าจูบูฮักเจ้าหลายจูบู
นี่แหละ
คือพิน
หมองต้มเกลือ
โอ้เขาต้มกันจังสิติ
แมน ต้มแบบโบราณเลย
ไปชิมมึงหลังมึง
เออเดี๋ยวเราลองซิมมันเด้อ
หยิบมาเพียเนี่ยอะไรนะ
เขาต้มเสร็จแล้วเขาก็มาไหวมองพี่ซิมมองพี่
เอาเอา
อันนี้ซิมเลยวะ
เป็นไงมึงหวานบ่
เข้มอีหลี เข้ม เข้มเกลือเลยวะ
อันนี้นะซิมได้
ตักกินรวด
เอาข้าวไป
ฮัลโหลครับ ครับ ใกล้ถึงแล้วครับแม่ ครับ เดี๋ยวผมถึงจะโทรหานะครับ ครับ
แม่มึงโทษน้ำอีกแล้วติ
แมน
แบบนี้ยังบ่มีไผเอามาใส่มีแต่เจ้ากับอ้ายเอามาใส่บอกกัน เติมคำว่าจูบุต่อท้ายคำว่าฮักเท่านั้นมันเป็นคำสื่อสารที่บ่เว้ากันยังเข้าใจ
สวัสดีครับ
ไปจะได้ฟังเดินทางมาไก่เหนื่อยครับ
บอกแล้วครับอันนี้เพื่อนครับ
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
อันนี้ฟรีดอมหน้าหวดแล้วก็น้ำแล้วก็แฮมพ้น แย่
ขอแย้ด้วย
แย่นี่แม่ครับ
สวัสดีครับแม่
ไปไปขึ้นข้างบนแม่เตรียมสู่ขวัญนั่นนะจ๊ะ
เออแม่นอีนางมันไปใส่วะไปโดนแล้วดินี่
กูเห็นยางเขาไปในห้องกับอีแม่แล้ว เดี๋ยวก็ออกมาแล้ว
เออเออเออ
โอ้ พ่อบอกถึงก็ออกมาเลยเนาะ ว้าว แหมแนมเบิงตาบอกกับพีบเลยเนาะอยากแต่งคือเขาตี
บ้าบ่นะหวด
เจ้ากระไดอย่าไปแซวมัน
ใช่ใช่
มึงอีคนบักดอม
แน่มันหยังบ่เคยเห็น คนยังมั่นใจ
เออเอามาสู่ขวัญกันสู่ขวัญกันเลยมาสู่ขวัญเลย
สัพพะตาสัพพะตาสัพพะทุกขาสัพพะพยาสัพพะโลคาสัพพะอุบาทสัพพะพยาสัพพะเคราะห์สัพพะคอย ข้อไปในหือถอนออกข้อไปนอกหือถอนหนีข้อละวิเก่นตาข้อไปหลังอย่ามาทาข้อไปหน้าอย่ามาติด พุทโธมังคลาสัมพุทโธ สัมพุทโธ ทิปตุตัมโมพุทธมังคลมากัมมะสัพพะทุกขาปมุญจเล ธัมโมมังคลาสัมพุทโธ
แต่งตัวเป็นแม่ยิ่งติดขนตาจังสิก็งามคือกันเนาะเฮานี่ สงสัยต้องซื้อไปใส่อยู่บ้านแล้วล่ะ ของอีหยังวะ โอ้เซเลบอายแลช เดี๋ยวต้องไปหามาใส่บ้างล่ะ
น้ำแม่หยังให้แม่ช่วยบ่ลูก
บ่มีจ้ะแม่เดี๋ยวนางก็ไปอาบน้ำนอนละจ้ะ เออแม่ ให้น้ำถามแน่ว่าขนตาอันนี้ของแม่บ่ คืองาม
บ่ใจจ้ะ เป็นของน้องสาวของแม่น้องกายเป็นไปเป็นนางแบบอยู่กรุงเทพซื้อละไว้จ้ะ
โอ้
วันนี้น้ำงามขนาดเลยเนอะอย่าให้ลูกบ่าวแม่มองตาข้างนั่นน่ะวันนี้นะ
แม่มันแนมหนามเพราะว่าแม่มันอิจฉาหนามติล่ะมันอยากแต่งตัวขึ้นหนาม
อันอย่างเฮ้อน้ำคิดจะอันลูกน้ำคิดว่าลูกแม่เป็นกระเทย
แม่นจ้ะบ่แม่นติ
แม่น่ะบ่ใจอย่างที่หนูคิดนะลูก แม่นเป็นเป็นอ่อนเรียบร้อยมาตั้งแต่น้อยแล้ว แม่รับรองได้ว่าลูกบ่าวแม่เป็นกระจายร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ
โอ้
คือพินแคนแดนอีสานบ้านทงโตติตรงอลันจันอลันจัน